นั่นใครสั่งรถแมคโฮมาลุยนา เมื่อมาถึงก็ขุดขุดขุดพร้อมยกขอบบ่อออก อ๋อ มีควายหนึ่งตัวอยู่ข้างล่าง สอบถามได้ความว่าควายตัวนี้ชื่อเจ้าสายฟ้าเป็นควายเผือกเพศเมีย อายุ 3 ปี 3 เดือน มีพี่นิสัยสีงามเป็นเจ้าของ ตามภาพก็คือชายสวมหมวกนิรภัยสีชมพูหวานแหวว ยืนอยู่ไม่ห่าง และคอยเอาใจช่วยอย่างห่วงห่วงก่อนที่พี่กู้ภัยสมองใสจะใช้วิธีปล่อยน้ำลงในบ่อ เพื่อให้เจ้าสายฟ้าลอยตัวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย คุณพี่นิสัยบอกว่าทุกวันจะต้อนควายทั้ง 25 ตัว มากินหญ้าบริเวณนี้ กระทั่งเจ้าสายฟ้าเกิดพลาดเดินไปเหยียบสังกะสีที่ใช้ปิดปากบ่อจนพลัดตกลงไป ส่วนอะไรจะเป็นแรงจูงใจดึงดูดให้มันเดินไปตรงนั้น ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันครับ
โน้นมากินมะม่วง ชอบกินมะม่วงตัวนี้
ครับ
แล้วตรงนี้มันคุมไว้พอดี
เอาสังกะสีเหรอ
มันเหมือนที่เรียบแล้ว มันมากินมะม่วงแล้วก็เผลอเหยียบลงไป เอาสังกะสีคุมไว้
อ๋อ ครับแล้วร่วงลงไป
ครับร่วงลงไป
นานไหม
อ๋อเหตุเกิดจากเจ้าสายฟ้าอยากกินมะม่วง เรื่องราวทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม